สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับการสร้างหน้าเว็บนะครับและการทำ link แบบการนำทางนะครับ อันดับแรกเราก็ต้องมาสร้างเมนูนะครับด้านข้างเนี่ยให้เป็นแบบ การนำทาง เมนูนี้นะครับด้านข้างนี้แถบด้านข้างนี้นะครับ อันนี้เป็นเป็นแบบข้อความ แบบข้อความดีตรงที่ว่าเราสามารถตั้งค่าให้ เปิดในแท็บใหม่ได้แต่ในการแบบการนำทางนั้นนะครับ ไม่สามารถให้เปิดในแท็บใหม่ได้ก็คือเปิดในหน้าต่างนี้เท่านั้นนะครับ เริ่มต้นนะครับก็ไปที่ การแก้ไขนะครับเพิ่มเติมแล้วก็ไปการแก้ไขการออกแบบไซต์นะครับ แล้วก็เมาส์มาชี้ตรง sidebar นะครับบนสุด นั่นคือเราจะเพิ่มเพิ่มแถบด้านข้าง ให้เป็น นะครับการนำทาง นะครับการนำทางคลิกที่เพิ่ม จะมีขีดเพิ่มเติมขึ้นมาด้านล่างสุดนะมาแล้วนะครับ ก็จะขึ้นว่าการนำทางแล้วก็เข้าไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้พิมพ์ ครับแล้วแต่ว่าเราจะตั้งชื่อหัวข้ออะไรนะครับ อาอาจจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ เพิ่ม ยู อาร์ แอล นะครับแล้วก็ อันดับ ตอนนี้ยังไม่มีหน้าเว็บขออภัยนะครับเราต้องไปสร้างหน้าเว็บก่อน เพราะฉะนั้นปิดปิดให้หมดก่อนนะครับ คลิกที่ สร้างหน้าเว็บใหม่ก่อนนะครับ แล้วก็ สร้างเหมือนเหมือนเดิมนะครับว่าศูนย์ ศูนย์ สอง สองนะครับ การนำทางนะครับสมมติว่าการนำทาง นะครับแล้วก็สร้าง ครับ เมื่อหน้าเว็บนี้เกิดขึ้นมาแล้วแล้วก็ แบบเราจะใส่ข้อความอะไรใส่รูปภาพอะไรก็แล้วแต่นะครับปรับแต่งตามใจชอบแล้ว ก็คลิกที่บันทึก นะครับคลิกที่บันทึก หลังจากนั้น นะครับ ก็ มาทำ link นะครับทำ link ให้กับการนำทางด้านข้างตรงนี้ นั่นคือ มาที่คลิกที่เพิ่มเติมนะครับการแก้ไขการออกแบบไซต์ นะครับเอาเมาส์มาชี้ที่ หัวหัวข้อนะครับการนำทางคลิกเข้าไป นะครับ คลิกที่เพิ่ม ยู อาร์ แอล ก็ใส่เครื่องหมายดอกจันนะครับเพื่อให้เกิดความแตกต่าง แล้วก็พิมพ์หัวข้อเมื่อกี้นี้เป็น ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง การนำทางสมมติว่าการนำทางนะครับ แล้วเราก็ไปเอา ไปเอา link มานะครับ link ของหน้าเว็บนั้นมาคลิกขวาแล้วก็วางแล้วก็ตกลง นะครับนี่นะครับเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ตกลง นะครับแล้วก็ปิด แล้วก็ refresh ครับ เราทดสอบนะครับ คลิกที่การนำทางพอคลิกแล้วเนี่ย ก็ ยังเป็นหน้าเดิมอยู่นะครับ สมมติว่าเปลี่ยนหน้า เป็นอันนี้ก่อนนะครับ เป็นแบบนี้เสร็จแล้วเราจะมาทดสอบการนำทางเราก็คลิกที่ link นะครับ ตรงนี้ที่เราสร้างขึ้นมา มาแล้วนะครับ ศูนย์ สอง การนำทางเนี่ยนะฮะ ถ้าเราจะต้องการสร้างหน้าเว็บแล้วก็ทำลิงก์ใหม่ก็มาที่หน้าเว็บนะครับ อันนี้บัตรห้าห้าห้า นะครับ สร้าง นะครับ สร้างหน้าเว็บ <coughs> สร้างหน้าเว็บขึ้นมาก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่ข้อความใส่สีใส่รูปภาพใส่อะไรตามใจชอบ กดบันทึกคลิกที่บันทึก นะครับ มาทำ link นะครับ การแก้ไข แล้วก็คลิกที่การนำทาง ครับเพิ่ม ยู อาร์ แอล นะครับ เมื่อกี้นี้เป็นหัวข้อ ห้าห้าห้า ใส่เครื่องหมายดอกจันก่อนครับ ให้เห็นความแตกต่าง และให้เป็นรูปแบบเดียวกัน ห้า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  นะครับ ก็ไปเอาลิงก์มานะครับ คลิกขวา คัดลอกเอาลิงก์มา แล้วก็วาง แล้วก็ตกลง ตกลงนะครับ บันทึกการเปลี่ยนแปลงแล้วปิด แล้วก็ refresh หนึ่งครั้ง มาแล้วครับ ลิงก์ ห้าห้าห้า ทดสอบ อันนี้เป็นหน้าของ ศูนย์สอง การนำทางนะครับ ลองคลิกลิงก์ตรงนี้นะครับ คลิกแล้ว มาแล้วครับ ห้าห้าห้า กรณีนี้นะครับ เราต้องการที่จะแก้ไข เราเราพิมพ์ผิดนะครับ แก้ไข ก็ต้องไปที่เดิมนะครับ ไปแก้ไข แล้วก็ไปนำทาง แล้วก็คลิก ดับเบิลคลิก ตรงนี้ขึ้นมาเลยนะครับ แล้วลองพิมพ์ใหม่นะครับ ห้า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  นะครับ คลิกตกลง นะครับ ตกลง นะครับ บันทึกแล้วเปลี่ยนแปลง refresh ครับ รอสักครู่ ครับ ตรงนี้เครื่องอบันทึกนานใช้นานแล้วอาจจะ error นะครับ จริงๆโปรแกรมเขาจะเปลี่ยนให้นะครับ จริงๆโปรแกรมจะเปลี่ยนให้